1 นาทีกับกปถ.
การป้องกันอุบัติเหตุรถพุ่งตกทางด่วน ผู้ขับขี่ควรศึกษาจุดขึ้นลงทางด่วนให้แม่นยำ เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุจากความไม่ชำนาญเส้นทางหมั่นสังเกตป้ายบอกทาง ใช้ความเร็วตามป้ายกำหนดความเร็ว และระมัดระวังการขับรถผ่านเส้นทางเบี่ยง โดยเฉพาะทางแยกรูปตัววาย เพราะเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งหากขับรถด้วยความเร็วสูงจะไม่สามารถเบี่ยงเข้าเส้นทางได้ทัน ส่งผลให้รถพุ่งตกลงจากทางด่วนได้ และต้องไม่แซงหรือเปลี่ยนช่องทางกระทันหัน เพราะว่ารถที่วิ่งบนทางด่วนมักใช้ความเร็วสูง อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันได้ง่าย และที่สำคัญการขับรถบนทางด่วนยามค่ำคืน ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องความเร็วรถ เพราะอุบัติเหตุร้ายแรงบนทางด่วนมักเกิดในยามค่ำคืนที่ถนนโล่งขับขี่คล่องตัว ยิ่งต้องลดความเร็วรถด้วยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม